สวัสดีครับวันนี้ผมนะครับร้านเติมใจการเกษตรนะครับจะมา
เดี๋ยวลองดูลองลองบดบดบดผมก่อนมานานไหม
test เป็นตัว เอ่อตัวนี้เป็นแกลบนะครับเป็นแกลบรำนะครับที่ยังไม่ละเอียดเนาะก็คือลูกค้าต้องการที่
เอา ครับ
จะบดให้มัน คล้ายๆเป็นรำอ่อน พูดง่ายๆเนาะเป็นรำอ่อนก็คือละเอียดกว่านี้ ใช่เพื่อ เอาไปลดต้นทุนเอาไว้ไปผสมอาหารสัตว์อะไรพวกนี้เนาะ ก็ใช้เป็นตัวเครื่องนี้เลยนะครับ
จะมีลำดับ
ตัวเครื่องนี้จะมี
ครับ
จะเป็นใบ ใบมีดนะครับ ระบบด้านในจะเป็นใบมีดนะครับเอาไว้บด
ว่า
เป็นพวก แกลบพวกอะไรพวกนี้นะครับ แกลบข้าวโพด ใบก้ามปูอะไรประมาณนี้เนาะ การดูความละเอียดนะครับ ก็คือ คล้ายๆกับรำอ่อนเลยนะครับก็คือตัวนี้เราแถมตะแกรงให้สามขนาดนะครับก็คือแบบละเอียดสุดก็คือเป็นตัวนี้เลยแล้วก็แบบกลางก็คือ อาจจะชิ้นงานที่ใหญ่กว่านี้นิดนึงแล้วก็แบบหยาบก็คือชิ้นงานที่ใหญ่ที่สุดเนาะ ใช่ขึ้นอยู่กับทางร้านเนาะว่าจะมีตะแกรงตัวไหนให้เนาะ ความละเอียดตัวนี้นะฮะ ตัวนี้จะเป็นลูกค้าที่มาเทสของหน้าร้านนะครับเราถ่ายคลิปเก็บไว้เนาะ
บดบดข้าวโพดตัวนี้ใช่ไหมครับ
ตัวนี้เลยครับพี่
ไม่ได้เอาข้าวโพดมาไม่บด ผมมีครับผมลอง ร้อนด้วยเห็นไหม หน้ามอดหน้าอะไรไปในตัวเลย
ก็ตัวนี้ใช้ได้ทั้งแบบมอเตอร์แล้วก็เครื่องยนต์นะครับ ก็ ถ้าท่านใดสนใจเนาะแล้วก็ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรแล้วก็ทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้ข้างล่างเนาะส่วนราคาก็อยู่ข้างล่างได้เลยครับผม ดูจากข้างล่างได้เลยครับผม เดี๋ยวผมทิ้งราคาสินค้าให้เนาะ ครับ ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอลาไปก่อนดีกว่านะครับก็ อย่าลืมติดตามผลงานของเติมใจการเกษตรนะครับ ได้ทางเพจ Facebook อะไรทุกอย่างนะครับหรือว่าจะเป็น YouTube หรืออะไรประมาณนี้เนาะ ก็ ขอบคุณที่รับชมกันมาถึงประมาณนี้นะครับฝากติดตามด้วยเนาะ ขอบคุณครับ